สวัสดีค่ะดีเยี่ยมแทรคเตอร์จังหวัดเลยค่ะ พบกับเซลล์พี่กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เซลล์พี่กันมาแนะนำ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะคะคูโบต้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะคะ รถคันนี้นะคะ ผ่านการตรวจแม็กแล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถผ่อนได้นะคะ ดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งแสน บาทนะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น บาท เอ๊ะ น่าจะดาวเริ่มต้นที่ แปดหมื่น นะคะ ไม่ถึงแสนเนาะ ขอโทษนะคะ เซลล์พี่กันจำผิดนะคะ อุปกรณ์สองชิ้นนะคะ ด้านหน้าผ่านหลังนะคะ ดูสภาพสวยๆกันเลยทีเดียวนะคะ รถคันนี้นะคะ ผ่อนได้นะคะ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะคะ รถรุ่น เอ็ม นะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูเข้ามาชมมาทดลองขับกันได้ที่ดีเยี่ยมแทรคเตอร์จังหวัดเลยนะคะ โทรสอบถามที่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด เก้า หก นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เจ็ด นะคะ รถร้านเราไม่ได้มีแค่คันเดียวนะคะ รถที่ร้านมีเกือบร้อยคันนะคะ แล้วเข้ามาพบกันที่ดีเยี่ยมแทรคเตอร์จังหวัดเลยค่ะ